แค่กาโบ ขอฝุ่น อือหือ
เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
แตก
ไม่ได้
มาตรฐานนะ
มาตระ
มาตรฐาน นะครับ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอา
ตาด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 า
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาวาดคำ
จะเอาจะเอาจะเอา จะเอา
แตก
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อัตระมานานังพลาสาวะสมิชติ
มาดูแลทำไมการต่างๆเพิ่งประกอบการงานที่ชอบทำมาครับ
ผลที่หวังย่อมสำเร็จกับผู้ไม่ใจเร็วด่วนได้
และปิดท้ายวันนี้นะคะ ถนนทุกสายมุ่งสู่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 ดินแดงค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่เปิดรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทม นับเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีนะคะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ทั้งผู้สมัครผู้สนับสนุนและกองเชียร์ เราปิดท้ายกันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
เกษตรกรไทยเป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงประเทศมาตั้งแต่อดีตอันยาวนานจนถึงปัจจุบัน แม้พลเมืองของชาติจะทวีขึ้นมากเพียงใด เกษตรกรก็ผลิตอาหารได้เพียงพอเสมอ ซ้ำยังสามารถส่งออกไปเลี้ยงพลโลกได้อีกเป็นจำนวนมาก การที่ชาติของเราเลี้ยงตนเองได้นี้ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะไม่ว่าเกิดภาวะการเช่นไร เราจะอยู่รอดได้เสมอ เนื่องจากคนไทยเป็นผู้ผลิต ไม่ใช่จะเป็นเพียงผู้บริโภคเท่านั้น พระราชดำรัสของสมเด็จ
เจ้าจาโจ